มาล้างทำความสะอาด Browser ของเราวันนี้ยก สอง ตัวอย่างก็คือ Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge กันดูดีกว่านะครับว่าจะทำความสะอาดอะไรกันได้บ้าง
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผมก็ใช้ Browser กันมายาวนานไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือจะเป็น Microsoft Edge เออวันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่าง Firefox เนอะไม่มีในเครื่อง ก็ต้องบอกว่าขยะมันย่อมเกิดขึ้น ขยะจากอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยการเริ่มต้นก็ไปที่ Google Chrome กันก่อน Windows M มาที
Sub Desktop list sound set
่ Desktop แล้วก็ไปที่ Google Chrome กันกดตัว G ครับ
G Google Chrome สี่เอ็ด off สี่สี่เอ็ด
เจอแล้ว Google Chrome ครับ Enter เปิด Google Chrome ตึง
New tab Google Chrome Toolbar Address and Search Bar Edit Has Auto Complete Control plus L
อ่า กลายเป็น blank document คือเขากลับมาเป็นค่าตั้งต้นเลยนะครับ อ่า ก็เราอยากเข้า Google ก็พิมพ์ G
G L O O G G L L E E U C O O M com D S
O O G L E C O M อ่า google dot com เนี่ยครับผมหน้าเว็บ Google
Google Google Chrome
แต่เวลาเราเข้าเว็บต่างๆ Google พันทิปสนุกกระปุกหรือเว็บไซต์ต่างๆ ทั่วโลกย่อมเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น YouTube YouTube ก็ในช่องค้นหา อ่า ไม่ว่าจะเป็นบางทีต้องมีกดอนุญาต อ่า เข้าถึงทั้งไมโครโฟน อนุญาตเข้าถึงเว็บไซต์ อนุญาต หรือใส่พาสวง password รหัสผ่าน รวมถึงหน้าเว็บต่างๆ เหล่านี้เขาก็จะเก็บเป็นเหมือนพื้นที่เล็กๆ น้อยๆ ที่เราเคยเข้าเว็บไซต์เขาไว้แล้ว เหมือนมีหมุดหมายปลายทางอะไรทั้งอย่างทุกอย่างเลยครับ เราเรียกรวมหมดว่าประวัติ ผมเรียกว่าขยะแล้วกันครับ อ่ะวิธีการเราที่เราจะจัดการล้างสิ่งเหล่านี้นะครับ เราเรียกว่า clear browsing history data หรือ data เนี่ยนะครับ ก็เคยสังเกตตอน Internet Explorer เราเคยใช้คำสั่งลัดไหมครับ Control Shift Delete นะ Clear Browsing History นะใน Microsoft Edge หรือใน Google Chrome กดได้เหมือนกันครับ ไปได้เร็วขึ้น ลองกดครับ Control ค้างไว้ Shift ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Delete Control Shift Delete ตึ้ง
Set back settings document clear browsing data dialog clear browsing data search history search history and other forms
เนี่ยครับ เขาจะเข้าสู่เมนูของ Clear Browsing History Data เลยนะครับ ภาษาไทยคืออะไรเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็แท็บมาหนึ่งครั้ง
Tab control basic tab selected หนึ่ง box สอง
อ่า จะมีให้ตั้งค่าคือ Basic กับในส่วนของ Advanced ถ้าเลื่อนลูกศรขวาไป แต่ว่าเราก็ใช้ค่าพื้นฐานนะครับ เราก็แท็บต่อครับ
Time range combo box last hour collapse
อ่า Time Range นะครับ ก็คือเราเลือกเลือกเวลาได้ว่าเราจะล้างแค่ไหน คือค่ามาตรฐานก็คือเอ่อ last hour ก็คือในชั่วโมงที่ผ่านมา อ่ะ เราก็แท็บมาครับ ตอนนี้เรายังไม่เลือกแล้วกัน ลองมาเรียนรู้เบื้องต้นว่าทำแบบนี้จริงๆ เลือกเวลาได้ว่าจะเลือกแค่ไหนนะครับ แท็บต่อครับ
Clickable browsing history clear history including in the search box check box check clear history including in the search box
อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย เราลองใช้ Google Translate ดูนะครับ Insert Shift T แล้วกดตัว L
ประวัติการท่องเว็บที่คลิกได้ล้างประวัติ รวมทั้งในช่องค้นหาที่ทำเครื่องหมายในช่องล้างประวัติ
เนี่ยครับ ก็คือพูดง่ายๆประวัติการท่องเว็บทั้งหมดทั้งหมดเลย คือมันก็เป็นขยะทั้งหมด เราเข้าเว็บนู้นเว็บนี้บางทีเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกแล้ว แต่มันเก็บเป็นเหมือนประวัติไว้ ซึ่งเขาเลือกไว้อยู่แล้วครับ ตัวนี้เขา check box ไว้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ อย่างที่หนึ่งผ่านไปกดแท็บต่อ
Clickable cookies and other site data sign you out of most sites จุด check box check sign you out of most sites จุด
อ่า อันนี้ก็คือคุกกี้ อ่าแล้วลองลองแปลให้ฟังก่อน insert shift T แล้วกดตัว L ใครยังไม่มีตัว add-on translate นะครับ อย่าลืมไปลองใช้ดูนะครับ กดตัว L
คุกกี้ที่คลิกได้และข้อมูลไซต์อื่นๆนำคุณออกจากไซต์ส่วนใหญ่ทำเครื่องหมายที่ช่องทำเครื่องหมายนำคุณออกจากไซต์ส่วนใหญ่
เนี่ยก็ก็คือพูดง่ายๆคุกกี้อะครับ มันก็เป็นเหมือนกับอะไรที่เอ่อเป็นเรื่องของคุกกี้ ซึ่งอธิบายก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ซึ่งเอาออกไปก็ดี เขาเลือกไว้อยู่แล้วครับ แท็บต่อครับ
Clickable cache image and file free up less than สามร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี จุด
เนี่ย cache image เป็นเนี่ยขยะจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวลองแปลให้ฟังครับ อ่า
รูปภาพและไฟล์แค่ที่คลิกได้ พื้นที่ว่างน้อยกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี บางไซต์อาจโหลดช้ากว่าในการเยี่ยมชมครั้งต่อไปของคุณทำเครื่องหมายที่ช่อง Free up น้อยกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี บางไซต์อาจโหลดช้า
อ่า คือมันเป็น cache ขยะของหน้าเว็บที่เราเคยเข้ามาแล้วครับ อย่างเช่นพวกรูปภาพไฟล์ cache ต่างๆ แต่ถ้าเราเข้าไปที่เว็บนั้นอีกครั้งหนึ่งถ้าเราลบแล้วมันมันจะโหลดช้ากว่าเดิมนิดนึงนะ คือเราเคยเข้าพันทิป เราเคยเข้า Google เราเคยเข้าสนุกกระปุกอะไรเหล่านี้ถ้าเราเข้าครั้งที่สอง สาม สี่ มันจะโหลดเร็ว เพราะมีอะไร มีไฟล์ cache ไฟล์รูปภาพเดิมๆ เก็บไว้อยู่ แต่ถ้าเราล้างเนี่ย การเข้าครั้งต่อไปมันจะโหลดช้า เพราะมันต้องไปโหลดใหม่หมดเลย แต่สิ่งเหล่านี้บางทีหน้าเว็บเขาก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บรูปเปลี่ยน มันก็เกิดไฟล์ขยะสะสมสะสม อันเนี้ยสามร้อยยี่สิบกว่าเมกเนี่ยที่เป็นไฟล์ cache เขาติ๊กไว้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ แท็บต่อครับ แต่ถ้ายังไม่ติ๊ก Space Bar ให้เช็คนะครับ อ่ะ แท็บต่อครับ
Settings document clear browsing data dialog clear browsing data search history search history and other forms of activity other forms of activity may be saved in your Google account when you resign in จุด You can delete them anytime จุด Search history link clear browsing data link search history and link other forms
อ่าโอเค ตรงนี้มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างเนาะเอาเป็นว่าถ้าเป็นผมนะ เอาให้ง่าย ผมก็จะแท็บไปที่ปุ่ม อ่าแท็บสิครับ
Cancel button other forms of app search his other form cancel clear data button
อ่ะ Clear Data Button ภาษาไทยจะเป็นปุ่มอะไรเนี่ย Cancel คือยกเลิกนะครับ เมื่อกี้ที่คุณแท็บไป Insert Shift T ปุ๊บกดตัว L
ปุ่มล้างข้อมูล
ปุ่มล้างข้อมูลหรือล้างข้อมูลปุ่มเนี่ยครับ คุณแท็บมาที่ปุ่มเนี้ยล้างข้อมูลปุ่มหรือปุ่มล้างข้อมูล Clear
Clear data button four
Clear Data Button ผมใช้เมนูภาษาอังกฤษ เพียงแค่คุณ Space Bar ไปตึ้ง
Main landmark clickable clear browsing data clear history cookies cache and more link settings data clear จุด link clear browsing
เขาก็จะบอก Data Clear หรือข้อมูลได้ถูกล้างเสร็จแล้ว เท่านี้เองครับ คุณก็ปิด Google Chrome ก็ เริ่มขบวนการใหม่ใช้งานทั่วไปได้เลย หรือไม่ต้องปิดก็เข้าหน้าเว็บไซต์
Toolbar address and search bar edit
at alternate D แล้วพิมพ์กระปุก .com
K P O O K
แต่เนี่ยเห็นไหมผลการ search ผมเคยพิมพ์คำว่ากระปุกมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้
K C O M
เนี่ยกระปุก .com ต้องพิมพ์ใหม่หมดเลย เพราะว่าผลในช่องของการค้นหาอะไรต่างๆ หายหมด แต่ว่าเว็บพัดวง password ไม่หายนะครับผมที่คุณเคยลงชื่อเข้าใช้บัญชีของ
คอมคาทุกแพนเซต
Google ไว้ YouTube ไว้เนี่ยครับเนี่ยมันโหลดช้านิดนึงครั้งแรกนะเนี่ยก็
Clickable
กระปุกอ่ะมาแล้ว
Clickable รู้จัก วิกกี้ว่ามี notification
โอเคอันนี้คือ Google Chrome แล้ว Microsoft Edge ทำเหมือนกันไหม เดี๋ยวลองไปที่ Microsoft Edge กัน อ่ามาที่อ่า
Desktop Google Chrome
Desktop
D P
แล้วก็ไปที
J จสองพันยี่สิบ D P C หนึ่ง
่อ่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Off C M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 icrosoft Edge สามสิบ
Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว M มาหา Microsoft Edge แล้ว Enter เข้าไปครับ เพราะว่าจริงๆตัว Google Chrome และ Microsoft Edge ใช้ Engine เดียวกันนะครับอ่า
New Tab Personal Microsoft Edge Windows App Bar Toolbar Address and Search
เนี่ย พอเข้ามา ที่ Microsoft Edge แล้ว คุณจะเปิดหน้าเว็บไหนก็ตาม เข้าในส่วนของ browsing history data นะครับ ในส่วนของ clear เนี่ยครับ โดยการกดคำสั่ง Control Shift Delete ครับคำสั่งเดียวกันเลยครับ กดตึ้ง
New Tab Personal Microsoft Edge Windows Settings Document Busy Blank Clear Browsing Data Dialog Time Range Last Hour Menu Button Collapse Sub Menu
เนี่ยเหมือนกันเลยไหมแต่อันนี้จะอยู่ที่เลือกเวลาเลยก็คือ last hour ก็คือชั่วโมงที่แล้วนะครับ คุณสามารถเลือกตรงนี้ตรงมันจะเป็น collapse อยู่ alternate ลูกศรลง แล้วก็เลือกเลือกเวลาที่คุณอยากจะ clear browsing history ได้ แต่ว่าผมมาสาธิตให้ฟังว่า เอ๊ะลองลองลองทำเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้ก็เป็นการเคลียร์ก่อน อ่ะ ผมจะแท็บนะครับ อันนี้จะเยอะกว่าของ Google Chrome ในเมื่อกี้นิดนึง
Browsing History Checkbox Check สาม items and more on sync device จุด Clear History from all sign device that are syncing จุด
อ่าเนี่ยครับเขาก็บอกว่ามีประวัติเนี่ยน่าจะเข้ามาทั้งหมดประมาณ สาม เว็บหรือเปล่าเนี่ยก็จะเคลียร์ให้หมดเลยอ่ะแท็บต่อครับ ผมไม่แปลภาษาไทยแล้วนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเองแท็บครับ
Download History Checkbox Check None
อ่า download history เอ่อในในในตั้งแต่ตรงนี้ผมไม่ได้กดดาวน์โหลดอะไรเลย ก็ไม่มีประวัติการดาวน์โหลดเลย ก็ none ไม่มี ถ้า none แปลว่าไม่มีนะครับ แต่เขาก็เช็คอยู่ ฟังนะครับว่าอันไหนเช็ค อันไหนไม่เช็คสองตัวแรกเนี่ยเช็คไว้อยู่นะครับ แท็บต่อครับ
Cookies and other site data checkbox check from ห้า site จุด Site you out of mode site จุด
เนี่ยคุกกี้นะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า site ที่เข้ามาแล้วก็มีการใส่คุกกี้เอ่อเป็นเป็นขยะไว้ในเครื่องเราก็เลือกไว้อยู่ด้วยแท็บครับ
Cache image and file checkbox check free up less than สามร้อยสิบเก้า เอ็ม บี จุด Some site may load
เนี่ย Cache Image อ่าตัว Cache เอยรูปภาพเอยสามร้อยกว่าเมกเนี่ยก็เช็คไว้อยู่นะครับ ก็ให้เอา cache ให้เอาขยะรูปเพิ่มรูปภาพรูปภาพออกไปก็เช็คไว้อยู่แท็บต่อครับ
Password checkbox not check none
Password อ่าอันเนี้ยสำคัญเลย แต่เขาไม่เช็คให้อยู่แล้วครับ ใครที่อยากจะล้างให้ password หาย คือใครใส่รหัสผ่านเว็บนู้นเว็บนี้เว็บนู้นแล้วอยากจะให้เคลียร์ออกจากเบราว์เซอร์เราก็ space bar ตัวนี้ให้เช็ค
Space check
แต่ของผมเนี่ย space ให้ not check ขึ้นมาก่อนไม่งั้นเดี๋ยว
Space not check
ในส่วนของ Facebook ในส่วนของ YouTube ในส่วนของ Google Password จะหลุดหมด ดังนั้นตัวเนี้ย Password หรือรหัสผ่านอย่าไปเช็คนะครับ ถ้าใครไม่อยากที่จะลงชื่อเขาใช้ใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้
Password checkbox focus not check none.
Password not check แต่ถ้าใครอยากจะเคลียร์ให้หมดเลย Space Bar ให้เช็คไป แท็บต่อครับ
Auto fill form data วงเล็บเปิด include form and card วงเล็บปิด checkbox not check สาม suggestion วงเล็บเปิด sync วงเล็บปิด
อ่า auto fill อ่า
Auto fill form data วงเล็บเปิด
auto fill form data อ่าตรงนี้ผมขอลองแปลดูหน่อยนะปึ๊บ
กรอกข้อมูลแบบฟอร์มอัตโนมัติวงเล็บเปิดรวมถึงแบบฟอร์มและการ์ดวงเล็บปิดช่องทางเครื่องหมายที่เน้นไม่ได้เลือกสามคำแนะนำ
อ่าคือในบางเว็บไซต์คือเวลาเรากรอกอะไรบางทีมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมครับว่าเราพิมพ์สอเสืออย่างผมสิทธิโชคเนี้ยพิมพ์สอเสือมันอาจจะมีตัวเลือกสิทธิโชคขึ้นมาให้เลย ก็คือคำที่เราเคยพิมพ์ไปแล้วมันจะกรอกข้อมูลให้อัตโนมัติคล้ายๆกับคุณใช้แอปเมลเหล่านั้นนะครับผมอ่าแท็บต่อครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เลือกไว้เพราะผมยังยังใช้ตัวนี้อยู่นะ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ Space Bar ให้มัน
Space check
เช็คอ่าแต่ผมก็ขอ Space Bar ให้เพราะผมยังเอาไว้ใช้อยู่
Space not check
แท็บต่อครับ
Site permission checkbox not check none.
Site Permission นะครับ การอนุญาตเข้าถึงหน้าเว็บไซต์ต่างๆ เออ ของผมไม่ได้มีให้กด allow แต่ถ้าใครมีให้กด allow ปุ๊บ หรือ allow allow เนี่ยนะครับ อนุญาตอ่าก็คือการอนุญาตเข้าถึงเว็บไซต์เนี่ย ถ้าใครเคยกดไว้ แล้วมาติ๊กตรงนี้ให้เช็ค
Space check
คราวนี้เวลาเข้าเว็บนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมีคำให้เรากดอนุญาตเข้าถึงไมโครโฟน เข้าถึงเว็บไซต์อีก ดังนั้นผม Space Bar not check ดีกว่า
Space not check
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามหาผมอีก แท็บต่อครับ
All data from the previous version of Microsoft Edge checkbox not check include
อ่า อันนี้
history favorite password.
อ๋อ ก็คืออะไรต่างๆ นานาที่ตั้งแต่ Microsoft Edge เวอร์ชันก่อนหน้าเหรอ เออ ผมไม่เคลียร์ดีกว่า เดี๋ยวไปล็อก Favorite Favorite ผมด้วย อ่ะ ตรงนี้ก็ not check ไว้ แท็บไปครับ
Media Foundation data checkbox not check include license certificate keys and more จุด clear
อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับ License Certificate Key พวก เอ่อ พวก Serial Key อะไรต่างๆ นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยเคยใช้ เพราะหน้าเว็บบางหน้าเว็บก็มีเรื่องของการชำระเงินเพื่อได้ Serial มา Key มาอย่างเงี้ย ถ้าใครใส่ไว้ตัวนี้อย่าเช็คนะครับ ตัวเนี้ยอย่าเช็ค
Space check
ให้ not check space เป็น not check
Space not check
อ่า แท็บไปที่
Sign out first link
แท็บอีก
Clear now button
clear now หรือล้างตอนนี้ อ่า แปลว่าอะไรเนี่ย clear now ฟังอีกที อ่า
ปุ่มล้างตอนนี้
เนี่ย เห็นว่าผมแปลถูกล้างตอนนี้ปุ่ม clear now space bar ไปเลย
Space search landmark search settings edit search settings blank
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้ Microsoft Edge Google Chrome ที่เอี่ยมอ่อง
New notification.
สะอาด แล้วก็ฉับไวมากขึ้น แต่ไม่ได้ล้างทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลือก Password เราไม่ได้เลือก Auto Fill เราไม่ได้เลือกหลายๆอย่าง แต่ว่าหลายๆอย่างที่เป็นไฟล์ขยะเราออกไปแล้วครับ โอเค วันนี้ความรู้นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ในการทำความสะอาด Browser ของคุณบน Windows สิบเอ็ด Windows สิบ Windows เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองนำไปใช้งานกันดูกับ Microsoft Edge และ Google Chrome กับการ Cleaning Cleaner Clean กันให้สะอาดกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
Off.